ทำไมต้องมี เครื่องสังเกต ถ้าเรา ดูเข้าไปที่จิตตรงๆเนี่ย จิตจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไงเราจะไม่เห็นจะมองไม่ออกเลยเพราะจิตไม่มีรูปร่าง ไม่มีตัวตน เราจะมอง ว่าจิตวิ่งไปยังไงยังไงเนี่ยดูไม่ได้ดูไม่ออก มันต้องมีฉากหลัง นะของการมองอย่างเรามองได้ว่า พระจันทร์เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้แต่ละวันแต่ละวันไม่ได้อยู่ที่เดิม เพราะมันมีฉากหลังคือดาว นะ พระจันทร์วันนี้อยู่กับดาวดวงนี้อยู่กับดาวจระเข้อีกวันหนึ่งขยับไปอีกหน่อยหนึ่ง มันก็มีฉากหลังทำให้เราเห็นว่าพระจันทร์มันเคลื่อนที่ได้ หรือเราเห็นว่าพระอาทิตย์แล้วก็ดาวต่างๆรวมทั้งพระจันทร์ด้วยเคลื่อนที่ได้ เมื่อเทียบกับขอบโลก มันต้องมีที่สังเกตนะ มีขอบโลก เราจะเห็นมันเคลื่อนเคลื่อนนะจากขอบโลกข้างหนึ่งไปสู่ขอบโลกอีกข้างหนึ่ง ขอบฟ้า ขอบฟ้าข้างหนึ่งไปสู่ขอบฟ้าอีกข้างหนึ่ง ไม่จะรู้สึกได้ว่าโอ้พระอาทิตย์แล้วก็ดวงดาวหรือพระจันทร์อะไรเนี่ยมันเคลื่อนไหว ถ้าเราอยู่ ในความว่างเปล่าในจักรวาลที่ว่างเปล่าไม่มีดาวไม่มีอะไรเลยเนี่ย ถึงเราจะเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนนะเราจะไม่รู้สึกว่ามีความเคลื่อนที่ มันไม่มีเครื่องสังเกต จิตนี้ก็เหมือนกันเราจะเห็นว่าจิตมันเคลื่อนที่ได้ต้องมีที่สังเกต เราอยู่กับพุทโธอยู่กับลมหายใจอะไรเงี้ยแล้วพอจิตมันเคลื่อนไปจากพุทโธ เราก็จะรู้ว่าอ๋อหนีไปจากพุทโธแล้วเคลื่อนไปที่อื่นแล้ว หรือเราอยู่กับลมหายใจพอจิตมันเคลื่อนไปจากลมหายใจเราก็จะรู้แล้วว่ามันเคลื่อนไปแล้วจิตมันไปแล้ว เพราะจิตนั้นโดยตัวมันไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตน เราจะเห็น การเคลื่อนไหวของมันได้ เมื่อมีฉากหลัง มี background ฉากหลัง ฉากหลังมันก็คือพวกกรรมฐานทั้งหลายที่เราฝึกกันนั่นแหละ ลีลาของการไหลเนี่ยเยอะแยะมากเลย แต่มันสองกลุ่มใหญ่ๆอันหนึ่งไหลไปจมแช่อยู่ในอารมณ์กรรมฐาน อันนี้คือการเพ่ง อีกอันหนึ่งไหลไปอยู่ในโลกของความคิดอันนี้คือการเผลอนะ งั้นสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยไม่เผลอไม่เพ่ง นะ รู้ทันจิตตนเองอยู่ ทุกวันต้องทำให้ชำนิชำนาญ จิตเคลื่อนไปอยู่กับกรรมฐานรู้จิตเคลื่อนไปอยู่ในความคิดรู้นะทุกวันต้องฝึกต้องซ้อม ไม่ฝึกไม่ซ้อมนะออกมาอยู่กับชีวิตจริงจะมาบอกว่าเจริญสติในชีวิตประจำวันทำไม่ได้จริง เดี๋ยวหลงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวหลงเดี๋ยวรู้หลงก่อน หลงไปแล้วก็รู้หลงไปแล้วก็รู้ อย่ารู้นะอย่าเริ่มจากรู้นะถ้ารู้แล้วก็ไม่หลงเลยกลายเป็นเพ่งจิต ให้หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ดีกว่า เหมือนที่พระพุทธเจ้าสอนนะ ท่านเริ่มมาจากกิเลส จิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะใช่ไหมจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะเห็นไหมเริ่มจากกิเลสก่อน จิตมีโมหะคือจิตหลงไปจิตฟุ้งไปรู้ว่าจิตหลงไปจิตไม่หลงรู้ว่าจิตไม่หลง เนี่ยดูไปจิตหลงแล้วรู้หลงไปแล้วรู้นะมันจะเกิดจิตไม่หลงขึ้นมานะเนี่ยเราเดินตามคำพูดท่านเป๊ะๆเลยไม่มีข้าม สักคำเดียว นะจิตฟุ้งซ่านคือจิตมันหลงไปรู้ทัน พอจิตเรารู้ทันจิตที่หลงจิตที่ไม่หลงก็เกิดขึ้น ก็แค่นี้เอง เห็นบ่อยๆแล้วเราจะรู้ว่าจิตหลงก็ไม่เที่ยงจิตรู้ก็ไม่เที่ยง จิตหลงก็ไม่ใช่ตัวเรา มันหลงได้เอง จิตรู้ก็ไม่ใช่ตัวเราเราไม่ได้เจตนาจะรู้มันรู้อัตโนมัติขึ้นมาเพราะว่าสติทำงานขึ้นมา เนี่ยตัวนี้คือตัวปัญญานะ งั้นการที่เราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วเห็นจิตที่เคลื่อนไป เคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้เนี่ย เราจะได้สติ นะได้ศีลได้สมาธิได้ปัญญา ได้ครบทุกอย่างเลย จุดสำคัญ ที่เราจะฝึกจิตให้พร้อมสำหรับการเจริญปัญญาก็คือต้องรู้เท่าทันจิต อารมณ์กรรมฐานนั้นเป็นแค่เครื่องสังเกตจิต ให้รู้ทันว่าจิตไปอยู่ที่ไหนแล้ว มันใช้กรรมฐานอะไรก็ได้นะเราก็สังเกตที่จิตเนี่ย ยกตัวอย่างอย่างใช้ กายคตาสติ ดูเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เราไม่ใช่ดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเพื่อให้จิต สงบเฉยๆเราจะใช้วิธีดูผมขนเล็บฟันหนังอะไรพวกนี้ แล้วคอยรู้ทันจิตอย่างเราสนใจ ลองกำหนดจิตไปที่ผมที่ทุกคนมีผมอยู่มากน้อยไม่เป็นไร นะ เราเอาจิตไปไว้ที่ผมสินึกถึงผม นะ จิตไปอยู่ที่ผมไหม นะลองย้ายสิ เอามาอยู่ที่ขนคิ้ว ลองย้าย เอามาไว้ที่หัวไหล่ ไหล่ไหนก็ได้เอาสักไหล่หนึ่ง ลองย้ายไปอยู่ที่ข้อศอก เราย้ายไปอยู่ที่มือ ย้ายไปอยู่ที่ท้อง พอจะดูได้ไหมเอาเอาจิตกลับมาฟังธรรมต่อ พอจะสังเกตได้ไหมจิตมันเคลื่อนไปได้ มันเคลื่อนไป มันสนใจที่ไหนจิตก็ไปที่นั่นนะ มนสิการถึงอะไรนะจิตก็ไปเกิดตรงนั้นเลย สนใจใส่ใจกับอะไร จิตก็ไหลไปอยู่ตรงนั้น แต่เราไม่ได้ฝึก ให้จิตไหลไปไหลมาแบบนี้หรอก อันนี้เป็นการฝึกดู จะได้ดูได้เวลาจิตมันเคลื่อนไปนะถ้าเราดูไม่ออกเลยจิตมันเคลื่อนที่ได้หัดเคลื่อนอย่างนี้เคลื่อนอยู่ในร่างกายของเรานะอย่าเคลื่อนไปที่อื่น อย่าเคลื่อนไปดูเทวดาดูผีอะไรงั้นเสียเวลาดูอยู่ในร่างกายเนี่ยไล่ขึ้นไล่ลง ต่อไปจิตมันขยับไปทางไหนนะมันจะเห็นนะ แล้วเราก็มาพุทโธพุทโธไปหรือหายใจไปว่าจิตมันเคลื่อนไปทางไหนนะรู้ทันมัน ฝึกเยอะๆการที่จิตเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้ต่อไปจิตจำสภาวะที่เคลื่อนได้อย่างที่หลวงพ่อพาทำตะเกีย นะเราจงใจเคลื่อน ถ้าไม่งั้นมันแอบเคลื่อนเองเราไม่เห็น เราจงใจเคลื่อนไปก่อนเคลื่อนไปเคลื่อนไปแล้วไปอยู่ที่ไหนเรารู้ ต่อไปจิตมันจำการเคลื่อนได้พอมันเคลื่อนไปทางนี้ปุ๊บสติจะเกิดเอง สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่น